วันนี้นะคะ ตั้งใจจะมาออกกำลังกายค่ะที่อุทยานเกษตรนะคะ แต่ก็เจอของกินเยอะแยะเลยค่ะเขาจัดโซนนิ่งใหม่น่าเดินมากเลยค่ะ เป็นย่านของกินเจอก่อนเลย พอจอดรถปุ๊บก็เจอของกินก่อนเลยค่ะ ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ ก็มาเดินช็อปก่อนเลย มะเขือเทศกล่อง
50 บาทค่ะเป็นของซัมซุงค่ะ
โอเค
เลือกได้เลยพี่
ปลอดสารอยู่เนาะ
ปลอดสารค่ะ
เอาอันนี้อันหนึ่ง
จ้าพี่ขายมะเขือเทศหน้าเนี่ยแป๊บนึงมือเปื้อนอยู่
ผักซัมซุง แอดเกเรไม่ได้มาออกกำลังกายหลายเดือนมากเลยนะคะที่ไม่ได้มาออกกำลังกาย ปกติก็จะมาออกกำลังกายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่อุทยานเทคโนโลยีเกษตรแห่งนี้แหละค่ะ รอบนี้มาก็แปลกหูแปลกตาทีเดียว เพราะว่าจัดโซนนิ่งใหม่น่าเดินน่านั่ง ก็ประมาณว่าออกกำลังกายเสร็จก็มาเดินช็อปต่อได้สบายๆเลยค่ะ วันนี้ก็คนมานั่งรับประทานอาหารเยอะนะคะ แล้วก็มาออกกำลังกายก็เยอะค่ะ อากาศดีค่ะ แต่ก็ฟ้าก็มืดๆมาเลยนะคะ กุ้งก็ยังไม่ไปไหนค่ะ เดินช็อปอย่างเดียวเลย
ฉันก็คิดได้ เธอตามหัวใจ
เอาอะโวคาโดนมสดน้ำผึ้ง
ได้ค่ะ
สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้เธอ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เป็นสุดใจ ไว้ คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อย อย่ารักฉัน สิ่งที่
วันนี้ถือว่าเป็นการมา survey ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันต่อไปจะต้องมาเดินออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วค่ะ เพราะว่าปล่อยปละละเลย ทิ้งการออกกำลังกายมาหลายเดือนมากรู้สึกอึดอัดร่างกายเหลือเกินค่ะ ก็บรรยากาศดีคึกคักนะคะ ใครที่ชอบออกกำลังกาย ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่กุ้งแนะนำว่า มขจัดไว้ดีมากน่าออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เพียบพร้อมไปด้วยของกินค่ะ ถ้าใครเป็นสายกินก็แนะนำอีกเหมือนกันนะคะ ตอนเย็นๆ พาครอบครัวพาสัตว์เลี้ยงมานั่งชมบรรยากาศชิลๆที่ อุทยานเกษตรแห่งนี้ค่ะ
เพราะฉัน เองไม่ใช่รู้ คำที่เธอนั้น ยังรักเธออยู่
มือของพวกผมนะครับผม สว่างมาแล้วเชียว รู้สึกอะไรสักอย่าง